สวัสดีครับเพื่อนๆชาวcar365ทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู 10 รถยนต์ใหม่ที่น่าสนใจภายในงาน Shanghai Auto Show ปี 2021 ที่เพิ่งได้มีการเปิดงานกันไปแล้วในวันที่ 19 เมษายนปี 2021 นี้ แต่ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า 10 คันที่ผมพาไปดูนั้นเป็นความชอบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้น อาจจะมีบางคันไม่ถูกใจเพื่อนๆ หรือมีบางคันสวยงามกว่านี้ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มาหากเพื่อนๆทุกคนพร้อมกันแล้วงั้นพวกเราไปรับชมกันได้เลยครับ คันที่ 1 Ora Beetle เจ้า Ora Beetle รถเต่าไฟฟ้าในตำนานคันนี้นะครับก็เป็นอีกคันหนึ่งจากทางค่าย Great Wall Motor ที่เปิดตัวออกมาแล้วเรียกกระแสตอบรับจากแฟนๆชาวจีนได้เป็นอย่างดีก็ซึ่งด้วยรูปร่างหน้าตาของเขานี่แหละครับออกมาเป็นสไตล์ทรงรถเต่าโบราณได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Volkswagen Beetle กันเต็มๆเลยนะครับคันนี้ ภายนอกดูคลาสสิกอย่างเดียวไม่เท่าไหร่นะครับด้านภายในนี่คลาสสิกยิ่งกว่าผสมผสานกับเทคโนโลยีได้ด้วยโดยพวงมาลัยนั้นก็จะเป็น3ก้านทรงคลาสสิกที่มาพร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ทรงกลมแบบดิจิตอลมีหน้าจอระบบความบันเทิงเป็นแบบ widescreen ขนาดใหญ่เป็นระบบสัมผัสเบาะนั่งภายในรถนั้นก็เป็นทรงคลาสสิกยุคโบราณส่วนด้านขุมพลังนะครับแม้ว่าทางออร่านั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรกันออกมาแต่ผมก็คิดว่าน่าจะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเหมือนกันกับเจ้า Ora Good Cat นั่นเองซึ่งก็จะได้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 143 แรงม้า 210 นิวตันเมตรขับเคลื่อนแบบล้อหน้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนระยะทางการขับขี่นั้นก็คาดว่าจะมีให้เลือก 2 รุ่นเหมือน Ora Good Cat เป็นรุ่นระยะทาง 400 กิโลเมตรและก็รุ่นท็อป 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง คันที่ 2 ฉางอัน UNI-T Sport โดยเจ้าฉางอัน UNI-T Sport คันนี้นะครับก็จะเป็นรถยนต์ทรง SUV เป็นรถยนต์ crossover ทรงสปอร์ตที่รูปร่างหน้าตานั้นดูล้ำยุคล้ำสมัยมากๆโดยเฉพาะด้านหน้านี่ได้กลิ่นอายของรถยนต์สปอร์ตฝั่งยุโรปอย่างแมคลาเรนมาอย่างเต็มๆเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาภายนอกเน้นสันคมให้อารมณ์แล้วดูดุดันดู aggressive ด้านภายในนั้นก็สวยงามมากเลยทีเดียวมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Full Digital Widescreen 2 จอคล้ายกับค่าย Mercedes-Benz พวงมาลัยเป็นท้ายตัด D-shape พร้อมระบบ Multi-Function ส่วนด้านขุมพลังนะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตรที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 300 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 สปีดส่วนด้านราคาในประเทศจีนนั้นก็อยู่ที่ 150,000 หยวนหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับราคาก็จะประมาณ 680,000 บาทเท่านั้นเอง คันที่ 3 Honda SUV e-Prototype นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์คันหนึ่งจากทาง Honda นะครับ ซึ่งการจะมาทำตลาดในประเทศจีนนั้น คุณจะมาขายแต่รถยนต์น้ำมันรถยนต์ไฮบริดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ทางจีนนั้นเขาก็มีการบังคับให้ขายรถยนต์ไฟฟ้าใน line up ด้วย ถ้าหากว่าไม่มีนี่ เชิญกลับบ้านเก่าไปได้เลย โดยเจ้า Honda SUVE Prototype คันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถยนต์สไตล์ crossover 5 ประตู หรือเรียกง่ายๆก็คือนำเจ้า Honda HR-V โฉมปี 2021 ตัวใหม่นี่แหละครับ มาแต่งหน้าทาปากใหม่ให้มันเป็นรถยนต์สไตล์รถยนต์ไฟฟ้า มีการตกแต่งไฟหน้าใหม่ไฟท้ายใหม่ลายล้อแม็กใหม่กระจังหน้าแบบใหม่ให้ดูล้ำยุคล้ำสมัย ส่วนด้านขุมพลังนั้นนะครับ ทาง Honda ประเทศจีนก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรใด ๆ ออกมาทั้งสิ้น ให้ดูกันแค่โฉมรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน มาลองเชิงคนจีนกันก่อนว่าถูกใจรูปทรงหน้าตาแบบนี้กันหรือไม่ แต่ถ้าเสียงกระแสตอบรับดีแล้วเราก็ภายในปี 2022 ปีหน้า ก็จะมีการผลิตและจัดจำหน่ายกันในประเทศจีนกันก่อนอย่างแน่นอนเลยนะครับ คันที่ 4 Haval X-Dog เจ้า Haval X-Dog 300 คันนี้นะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งจากทางค่าย Great Wall Motor ที่จะใช้โครงสร้างพื้นฐานตัวเดียวกันกับเว่ยแท้ง 300 แต่ว่าจะถูกนำมาตกแต่งรูปร่างหน้าตาใหม่ เพื่อเอาใจคนที่ชอบรถยนต์สไตล์ SUV นำไปลุยป่าลุยเขาก็ได้ หรือว่าขับขี่ในเมืองก็ได้ สวยงามไม่แพ้กัน โดยจุดโดดเด่นของคันนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าทรงกลมที่มาพร้อมกับเลนส์แบบ Matrix LED มีไฟ Daytime Running Light ทรงกากบาทขีดอยู่ตรงกลาง กระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับสีเทาดูบึกบึน ส่วนด้านภายในนะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ และก็หน้าจอระบบ Entertainment แบบ LCD ขนาดใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับ มีการตกแต่งภายในด้วยโทนสีเขียวตัดกับสีขาว คอนโซลตรงกลางนั้นก็ดูล้ำยุคล้ำสมัยไฮเทค ตรงพวงมาลัยนั้นก็ยังมีหน้าจอสัมผัส เอาไว้สั่งการตัวรถต่างๆ มาให้ตรงพวงมาลัยอีก โอ้โห ทันสมัยจริงๆ คันนี้จอรอบคันกันเลยทีเดียว ส่วนด้านขุมพลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 2.0 ลิตรติดเทอร์โบ ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 227 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 387 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีด ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ 4 wheel drive และยังสามารถปรับการขี่ในรูปแบบต่างๆ ได้ถึง 9 รูปแบบกันเลยทีเดียว คันที่ 5 Ford Evolve SUV Coupe โดยเจ้า Ford Evolve คันนี้นะครับ เป็นการร่วมมือกันกับค่าย Ford และบริษัทท้องถิ่นอย่างฉางอันมอเตอร์ โดย Ford Evo คันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถยนต์ทรงสปอร์ตซีดาน 4 ประตู ที่ถูกอัดเทคโนโลยีการขับขี่มาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านขุมพลังต่างๆ ที่แม้ตอนนี้เขาจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรกันออกมา แต่ว่าการตั้งชื่อ Ford Evo แบบนี้ ยังไงก็ต้องมีขุมพลังแบบมอเตอร์ไฟฟ้ามาร่วมด้วยอย่างแน่นอน โดยรูปร่างหน้าตานะครับ สวยงามโดดเด่นกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light ไฟหน้าแบบ LED กระจังหน้าลายรังผึ้งขนาดใหญ่ ลายล้อแม็กสดทรงด้านข้าง ดูล้ำยุคล้ำสมัยกันจริงๆเลยนะครับ ส่วนด้านภายในนั้นก็ออกแบบมาได้ถูกตามยุคตามสมัย เป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Full Digital ขนาด 12.3 นิ้ว และไฮไลท์สำคัญนะครับ เป็นหน้าจอระบบ Infotainment ที่มีความละเอียด 4K ขนาด 27 นิ้ว ที่สามารถรองรับระบบ Sync 2.0 ได้ ยังมีเทคโนโลยี AI ของไป่ตู และยังสามารถรองรับการอัปเดตแบบ Over the Air หรือเรียกง่ายๆก็คือ สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวรถผ่านระบบ Wi-Fi กันได้อยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองกันเลยนะครับ โดยเจ้า Ford Evo ใหม่คันนี้นะครับ ก็จะถูกจัดจำหน่ายกันในประเทศจีนกันก่อน ภายในปี 2 ปีนี้กันอีกด้วย ส่วนประเทศอื่นๆนั้นก็ต้องรอกันอีกนิดนึงนะครับ คันที่ 6 MG Cyberster เจ้า MG Cyberster คันนี้นะครับ ก็เป็นรถยนต์สปอร์ตไฟฟ้าคันแรกจากทางค่าย MG ที่สามารถทำความเร็วตั้งแต่ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 3 วินาที และยังสามารถทำระยะทางได้ไกลสูงถึง 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง โดยจุดเด่นจุดขายของเจ้า MG Cyberster คันนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาการออกแบบทั้งภายนอกภายใน ที่มีการพัฒนาโดยทีมงาน MG Advanced Design Center ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ มีการนำสัญลักษณ์ต่างๆ จากประเทศอังกฤษมาออกแบบรูปร่างหน้าตาไม่ว่าจะเป็นทั้งไฟหน้าและไฟท้าย ยิ่งการออกแบบภายในห้องโดยสารนี้นะครับ ถูกออกแบบมากันในธีม Digital Fiber เน้นการตกแต่งที่เอนเอียงไปทางด้านคนขับทำให้คนขับนั้นมีความสำคัญกับตัวรถเป็นจุดศูนย์กลางของตัวรถในการขับขี่ พวงมาลัยนั้นก็เป็นแบบครึ่งวงกลมทรงสปอร์ต ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าสมัยนี้นะครับ ออกแบบมาอย่างนี้กันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Tesla หรือว่าที่เพิ่งเปิดตัวกันไปก็เป็น Toyota BZ4X นั้นออกแบบพวงมาลัยกันแบบนี้กันหมด ผมก็แอบสงสัยนิดนึงนะครับ มันจะขับกันยังไงเวลาตีโค้งตีเลี้ยวนี่ น่าจะลำบากน่าดู คันที่ 7 Ora Big Cat ก็เปิดตัวกันออกมางงๆนะครับสำหรับเจ้า Ora Big Cat คันนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ค่อยมีกระแสข่าวอะไรกันออกมา แต่ว่ามาในวันนี้ในงาน Shanghai Auto Show ก็ได้มีการเปิดตัวกันออกมาแล้วนะครับ โดยเจ้า Ora Big Cat คันนี้ก็จะใช้โครงสร้างพื้นฐานของแบรนด์รถยนต์ค่ายเดียวกันนั่นก็คือเว่ยมาชิแอโตแต่ว่าก็จะถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า มีการเปลี่ยนกระจังหน้าแบบใหม่ เปลี่ยนโลโก้ใหม่ ซึ่งการออกแบบแบบนี้ผมว่ามันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แบรนด์เว่ยยังไงก็น่าจะเป็นโลโก้ของเว่ยนะครับ มาใส่โลโก้ออร่าแบบนี้ มันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ โดยขุมพลังของเจ้า Ora Big Cat ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเหมือนกันกับ Ora Good Cat โดยมอเตอร์นั้นก็จะให้กำลังอยู่ที่ 143 แรงม้า 210 นิวตันเมตร ความจุแบตเตอรี่นั้นก็อยู่ที่ 45 กิโลวัตต์อาวสามารถทำระยะทางได้ไกลสูงถึง 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งกันเลยทีเดียว คันที่ 8 Toyota bZ4X EV Concept นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งจากทางค่าย Toyota นะครับ และก็ยังเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่าย Toyota กันอีกด้วย ซึ่งทาง Toyota นั้นเขาก็มีการออกแบบออกมาเอาใจผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าทางฝั่งประเทศจีนเหมือนกันนะครับ ก็จะเข้าข่ายเดียวกันกับ Honda นั่นแหละ ถ้าหากว่าคุณมีแต่รถยนต์ไฮบริดรถยนต์น้ำมันลีลาไม่ยอมทำรถยนต์ไฟฟ้าสักที ทางประเทศจีนนั้นเขาก็มีสิทธิ์อาจยกเลิกสัญญาการจัดจำหน่ายการขายอยู่ในประเทศจีนกันออกไปเลย ซึ่งก็ทำให้ Toyota นั้นก็ต้องมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ากันออกมาเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขากันด้วยนั่นแหละครับ โดยเจ้า Toyota BZ4X ใหม่คันนี้ก็จะมาบนแพลตฟอร์มใหม่ eTNGA ที่มีการพัฒนาโดยเฉพาะร่วมกับ Subaru โดยรูปร่างหน้าตาและตัวถังนะครับก็จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Toyota RAV4 ที่ขายกันอยู่ในประเทศอเมริกานั่นแหละครับ มีการออกแบบไฟหน้าไฟท้ายให้ดูสวยงามล้ำสมัย โดยเฉพาะด้านภายในนี่ มองไปแล้วมันก็ยังมีกลิ่นอายของ Toyota อยู่นะครับ แต่ว่าก็แฝงไปด้วยการออกแบบสไตล์รถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่ๆ หน้าจอนั้นก็เป็นแบบดิจิตอลกันหมดแล้วนะครับ มีหัวเกียร์ไฟฟ้าแบบหมุน ส่วนทางด้านขุมพลังของ Toyota BZ4X ใหม่ตัวนี้ ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรใดๆกันออกมาทั้งสิ้นนะครับ ยังไงแล้วก็ต้องมาคอยติดตามชมกันอีกทีว่าก็จะมีแรงม้าแรงบิดเท่าไหร่ และจะสามารถทำระยะทางได้ไกลเท่าไหร่ ก็ต้องติดตามชม Toyota กันต่อไปเร็วๆนี้นะครับ คันที่ 9 Great Wall X Cannon เจ้า Great Wall X Cannon คันนี้ก็เป็นรถยนต์กระบะ full size ไซส์ใหญ่มหึมา ซึ่งจากที่ผมดูนี่แล้วนะครับ ก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถยนต์ค่ายดังจากฝั่งอเมริกาอย่างแน่นอน รูปทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ มีแต่ทางฝั่งอเมริกาเจ้าเดียวนั่นแหละครับ ที่เขาชอบรถยนต์กระบะ full size truck ใหญ่ขนาดนี้ ทางจีนก็ไม่รีรอนะครับ จัดกันออกมากันเลยทีเดียว โดยจุดเด่นจุดขายของเจ้ากระบะ Great Wall X Cannon ตัวนี้ก็จะเป็นขุมพลังนี่แหละครับ โดยจะมาเป็นขุมพลังแบบเครื่องยนต์ดีเซล V-Type 6 สูบ ขนาด 3.0 ลิตรติดเทอร์โบ ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 354 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร และก็ด้วยรูปร่างหน้าตาอันดุดันบึกบึน แม้ว่ากระจังหน้านั้นมันจะออกดูจีนไปหน่อย แต่ว่ารูปทรงนั้นก็พอไปวัดไปวาไปทางฝั่งอเมริกาเขาได้กันอยู่นะครับ คันที่ 10 Ora Lightning Cat นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับจากทางค่ายออร่าที่ได้รับความสนอกสนใจจากประชาชนชาวจีนกันเป็นอย่างมาก ก็ด้วยรูปร่างหน้าตาของเขานี่แหละครับ มันเหมือนกับปอร์เช่มากเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าผู้ออกแบบดีไซน์นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางค่ายปอร์เช่หรือเปล่า โดยเฉพาะด้านไฟหน้าไฟท้ายนี่เหมือนกันอย่างกะแกะ แต่ว่าทาง Great Wall นั้นเขาก็บอกไว้ว่าด้านหน้านั้นเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Ora Good Cat รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นพี่ในค่ายของเขานั่นแหละครับ เป็นสไตล์ทรงกลมดูย้อนยุคนิดหน่อย โดยที่เจ้า Ora Good Cat ตัวนั้นก็จะเป็นรถยนต์ทรงแฮชแบ็ก5ประตู แต่ว่า Ora Lightning Cat ตัวนี้ก็จะเป็นรถยนต์ทรงสปอร์ตซีดานคูเป้ท้ายลาด ด้านภายในนั้นก็ถูกออกแบบให้ดูคลาสสิกร่วมสมัย เล่นสีการตกแต่งภายในเป็นโทนสีน้ำตาล ตัดกับสีดำและสีเงิน มีพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน multifunction มาพร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอล 3 วง มีหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาดใหญ่ ส่วนด้านขุมพลังนั้นผมก็คาดว่าน่าจะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเหมือนกับ Ora Good Cat โดยจะเป็นขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 143 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด 45 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งได้ไกลสูงถึง 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 รถยนต์ใหม่ที่เปิดตัวกันในงาน Shanghai Auto Show ปี 2021 กันนี้ เพื่อนๆคิดว่ามีรุ่นไหนยี่ห้ออะไรถูกอกถูกใจเพื่อนๆกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ